อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่ ห้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ สาม ของทริปเที่ยวทะเลไม่ลงเกาะ เราก็เดินทางเข้าตัวเมืองจังหวัดตราดนะครับ เพื่อหาอาหารเช้ารับทานนะครับ เราได้ที่จอดรถหน้าตลาดนะครับ เราก็เดินหาร้านอาหาร ก็มาเจอร้านนี้นะครับ เกี๊ยวหนองบัว เรานึกว่าเราอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ไม่ใช่นะครับป่ะเราเข้าไปรับทานอาหารเช้าด้วยกันครับ เชิญครับ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เดี๋ยว
เปิดร้านเลยครับ
กินเกี๊ยวครับ
กินเกี๊ยวนะครับ
แต่ดูราคาก็ หนักเหมือนกันนะครับ
อ่า
ก็อย่างเกี๊ยวกั้งเนี่ย ร้อยสามสิบครับโอ้โหเกี๊ยวทะเลเก้าสิบแปดบาท
สามสิบ
ก็มีตังกินนะครับแต่ต้องประหยัดเพราะผมต้องอยู่อีกหลายวัน
<laughs>
เดี๋ยวผมจะลองดูเกี๊ยวหมูแดงครับธรรมดาห้าสิบบาท นะเพราะมาร้านเกี๊ยวต้องกินเกี๊ยว
เป็นร้านเก่าแก่ที่ยัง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 ตุนพูดอะไรนึกว่าร้านร้านเกี๊ยวหนองบัวนึกว่าอยู่แถวหนองบัวลำพู
มาทริปนี้ต้องใช้เงินให้หมดนะ
ท่องเที่ยวนี่ออกไปอีกกิโลเนี่ยนี่อยู่ในเมืองนี่แหละ
เหลือไปนิดเดียว เหลือแค่
ร้อยสามสิบครับเพราะว่าเงินถูกเลขมันยังไม่หมด
หมด
นักท่องเที่ยวด้วยแหละราคานักท่องเที่ยว
เออร้านร้านร้านตอนเช้าไม่ค่อยเปิด
จอดให้ถ่ายดีๆเลย
สุดแผ่นดินตะวันออกเลยโอ้สวย
ตรงนี้นะเป็นเป็นเป็น เป็นที่ต้องเช็คอินนะ
สุดแผ่นดินตะวันออกเอาถ่ายอีก
อ่า
เออเดี๋ยวมาถ่ายเดี๋ยวมาถ่าย
แล้วแล้ว
ไอ้นู่นเขาให้ขับเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นั่น
แล้วพวก
เดินเอาเนาะ
เป็นด่าน
น้องนางบงนางแบบเนี่ยชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะ
เป็นการไฟฟ้าสาย
เอามือนี่ได้แบบประมาณเนาะสามคน
ผู้เฒ่า
เรา
ในแบบ
สวัสดีครับ วันนี้คือ Channel อาเปียกนะครับ
อืม
เรามาเที่ยว ตรงนี้เราอยู่นะวันนี้เราอยู่ นะครับ นี่ครับ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตราดวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับ แหลมงอบ เมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้ครับ อำเภอคลองใหญ่
บ้าน
ตำบลคลองเล็ก
บ้านหาดเล็ก
บ้านหาดเล็กนะครับเราเดินทางประมาณ เจ็ดสิบกิโลเข้ามาในเมือง
แปดสิบแปดสิบห้า
แปดสิบโลครับนี่คือ ไฮไลท์ก็คือพระพาคารนี่ครับ สะพานแหลมงอบของกรมยุทธศาสตร์กองทัพเรือ แล้วก็มีป้ายสุดแผ่นดินตะวันออก เดี๋ยวพาท่านไปชมใกล้ๆอีกทีครับ
โอ้ย ใช่ครับป่ะ
ครับ วันนี้รายการยินดีที่ได้รู้จักนะครับ พาท่านมายัง แผ่นสุดแผ่นดินตะวันออก
<laughs> วันนี้ผมได้ไกด์กิตติมศักดิ์ครับเพื่อนรักครับ ตุลเพไทยธนินบุญชัยวะ
นี่ คุณชัยชนิด
บุญชัยธนินครับ นี่นะฮะ
ถ้ามาแหลมงอบคือ จุดไฮไลท์ที่ต้องถ่ายไว้เป็นที่ระลึก
ใช่
ครับ
ประภาคาร ยังใช้ได้ท่าเรือภูมิภาคสาขาตราดครับ ข้างหลังคือเกาะช้างนะครับท่าเรือจะไปเกาะช้าง ใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องครับเกาะช้างครับ คือถ้าเราอยู่ที่ บ้านหาดเล็ก
อืม
เรามองไม่เห็นครับมันไกล
ใช่มันไกล
มันไกลแต่เห็นแต่เกาะกูด
อ่า
ตอนนี้ถ้าอยู่เราเราจะมองเห็น
อ่า
เกาะช้างก็มีประวัติศาสตร์ที่พระราชดำรัสของ
ใช่
ในหลวงรห้านะครับที่เมื่อสักครู่อาเปียกได้ถ่ายไว้ให้ดู
อืม
นะเพราะท่านเสด็จไปประทับที่นู่น นะฮะ
ไปครับค้างแรม
ครับผมแล้วก็ข้ามมา อันหนึ่งแล้วก็มีพระราชดำรัสคือ ท่านจะปกครองจังหวัดตราด ดูแล
อืม
จังหวัดตราดนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะหนึ่งร้อยสิบหก
ใช่
สิบเจ็ด ปี นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ ท่าเรือ
ท่าเรือไปดู เห็นครับ
นู่นนะครับ ท่าเรือที่จะไปเกาะช้าง
ช้าง
ค่อนข้างจะร้อนครับประมาณสักห้าร้อยเมตร วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับเรากำลังตัดสินใจว่าเราจะเดินไปไหมเพราะมันร้อนเหลือเกิน
<laughs> สงสัยสงสัยชมได้ตา ไกลๆ
เกาะช้างเออ โอ้เกาะใหญ่เนาะ มารับ สักครู่ก็จะเป็นรถบรรทุกครับอาหารสดอาหารทะเลสดนู่นครับเรือประมงเทียบแล้วก็จะมีรถมารับอาหารสดทะเลสดนะครับ เข้าไปจำหน่ายจังหวัดตราดนะครับมันค่อนข้างจะร้อนครับ ส่วนที่ท่านเห็นด้านหลังนะครับอย่างเรานั่นก็คือเกาะช้างครับ ใหญ่สมชื่อจริงๆครับเกาะช้างนะครับ บ้านหาดเล็กนู่นนะครับ
เรานอนกันเมื่อคืนเนี่ยบ้านหาดเล็ก
ครับบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่
นู่นนะครับนู่นนะครับ นะครับเรือสปีดโบ๊ท ปรีดาแห่งกองทัพเรือ
กองทัพเรือ วันนี้เราพาท่านมาอย่าง อนุสาวรีย์กรมพลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สถานที่นี้ชื่อยุทธนาวีวะ
ทหารยุทธนาวีเกาะช้าง
ที่ เกาะช้างพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ไหมไหม
เดี๋ยวจะพาเข้า ยุทธนาวีครับ
เออนี่เราท่าน
เป็นประวัติเกี่ยวกับการต่อสู้ทางทะเล นะครั้งสำคัญเพื่อได้ดินแดนเกาะ ช้างและจังหวัดตราด และจังหวัดใน
ป้องกันป้องกันอธิปไตย
อธิปไตยนะครับ นั่นครับลูก
นี่ครับนี่ครับ เป็นที่เคารพสักการะของ ทหารเรือกับ นี่แหละครับ วีรกรรมทหารเรือไทย ยุทธนาวีเกาะช้าง
เกาะช้าง
พุทธหัวเรือหัวเรือรบ ธนบุรี อ๋อ
พุทธหัวเรือหลวงธนบุรี
อะไรนะอ่า
ท่องเที่ยวเที่ยวตรงไป
โอ้มันรถเลนเดียว
เออ
แคบ
เอาให้วนออกเลี้ยวซ้าย
You have arrived.
เออ
นี่
อ๋อนี่แหละที่ที่ผมมาถ่ายเนี่ยเนี่ย มีศาลเจ้าจีนมี อ่า เขามีธนาคารปูมีอะไรจะดูก็ได้เออ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ แล้วสะพานมันอยู่ไหนล่ะจูตุน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมก็เคยมา
<coughs> นี่สะพานจะเลี้ยวขวา
ยัง อยู่ในชุมชนเขาเนี่ยแหละ
เอามันมันจอดได้แล้วเนี่ย
เอาได้อยู่ได้อยู่หลบร่มตรงนี้นิดเดียวเออนี่ไม่ออกก็ออกห้องเย็นเขาจะออกนู่นไป
รถเขายังไม่ออกใช่ไหม
ทำไมถึงพูดว่าสะพานวัดใจ ธนาคารสระน้ำนะ ธนาคารปู ครับ ธนาคารปูม้า นี่แล้วเขาเรียกว่าสะสะพานวัดใจเหรอ
เขาต้องยกสะพานให้สูงเพราะว่าเรือ มันจะมีเรือขนาดเล็กและขนาดกลางต้องนั่งลาก
อืม มีมีคนสั่งให้ถ่ายรูปไปเยอะๆจะได้
เมียสั่งมา
<laughs> พิสูจน์ว่าหนีเที่ยวมาจริงๆไม่ได้เทไลซ์ไปที่อื่นออกนอกเส้นทาง จีน
ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวเป็นชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรมนะครับ
สะพานวัดใจครับ
ที่เห็นไกลๆก็คือมัสยิดนะครับ
จะมีมาส
อืม ศาลเจ้าพ่อน้ำเชี่ยว นี่คือวัฒนธรรม หนึ่ง
อีกหนึ่งวัฒนธรรมของในชุมชน
ธรรมอีกหนึ่งวัฒนธรรม ให้
ของสองทั้งสองฝั่งไม่ใช่เฉพาะฝั่งนู้น
เราไปดูนะตรงนี้นะคือสองศาสนาสามวัฒนธรรม
ข้างหลังก็เป็นคลองด้วยนะน่ะ หน้าศาลเป็นคลองหรือเปล่า
อ่ะจะถ่ายไหม
ก็ขายรอบๆก็ได้นะ
เออ
เราไม่ลงรถ
มันมันร้อน
ร้อนนะเดี๋ยวผมวนรถให้
มันร้อน บนรถเอา
นู่นเสียบหัวเข้าไปดู ศาลเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย
เอาไงเดียวเดี๋ยวมันจะว่า
เสียบหัวเข้าไปแล้วก็ถอยออก
เออ
อืม นี่ครับโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ติดติด
เออถอยได้ถอยได้ถอยได้ได้
ลำน้ำ ติดลำน้ำแล้วก็
นี่ซ้ายมือนี่พระเจ้าตากสินหรือเปล่า
ไก่ปะล่ะ ใช่ใช่พระเจ้าตากสิน
ใช่ใช่ใช่ ที่เมืองจันทร์
หน้าออกทะเล
พระแม่กวนอิม
ใช่
ให้พร ปลอดภัยไง
อืม
ออกออกเรือปลอดภัยกลับมาก็ปลอดภัย
เออ อืม
หันหน้าออกทะเลหันหน้าออกน้ำ
อ่า นี่มังกรทองถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วที่
เสามังกรทองได้ถ่ายแล้ว
มังกรทอง
อ่า
อ่ะ
เรือ ท่าเรือเฟอร์รี่
โอ้ยร้อนได้ใจไว้
อ่า เราเป็นคน
แต่ก่อนดังนะอ่าวตาลฟูเนี่ยแต่ช่วงหลังมาหายเงียบ
อืม เราเป็นคนอันอันพื้นที่ที่ราบสูงนะครับ ไม่เคยเห็นท่าเรือเฟอร์รี่ มาดูท่าเรือเฟอร์รี่
เห็นแต่ท่าเรืออีโป
อะไรพวกแถวบ้าน
ชมวิว
เกาะช้างเฟอร์รี่นะ
เกาะช้างเฟอร์รี่
เลี้ยวซ้าย
อ๋อจุดชมวิวขึ้นไปนู่นเลย สถานีวิทยุ
ตรงบนเขาเลย
โอ้แล้วเขามีเขามีรถสองแถวด้วย
อันนี้เข้าแถวที่จะขึ้นเรือใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้สองแถวมาส่งไม่เฉย
มาส่งมาส่ง
อีกสามร้อยเมตร ขึ้นเรือเฟอร์รี่ตราดท่าเรืออ่าวธรรมชาติเกาะช้างไปยังตำบลเกาะช้าง
ช่อง ขายตั๋วเรือ อ๋อไม่ใช่ เราไม่ได้
เราไม่ขึ้นเรือ
เออไม่ได้ขึ้น
เอาเรือ
เราไป
เขาก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นทรูได้ทรูเนาะ
เออ เขาจะนับจำนวน
ซื้อปุ๊บมาจากนั้น
รถไง
เนี่ยที่จะที่จะขึ้นเรือนะจุดขายตั๋วเรือเฟอร์รี่นะ
มีสองแถวขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ไปวิ่งอยู่บนเกาะ สีขาวมีมีแบบนี้อีก
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ไปแล้วไม่ต้องไปต่อสองแถว
เราไม่ต้องไปลงกันหรอกฮ้อน
เออ มองก็รู้แล้วแต่รู้มันไม่มีที่ให้เดินเล่นหรอก
อืม อืม
อ๋อไม่มีไม่มีก็ไป
ข้ามเข้าไปไหมเนี่ย
อืม
ที่นั้น
มันรู้ก็เห็นเฉยๆ
เซเว่นก็ไม่มีที่ นั่นอีกต่างหาก
เอา
เรื่อง
เรือข้ามไป
ท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้างห่างจากที่พักเราประมาณสองกิโลนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายไปที่พัก โรมทะเลรีสอร์ทนะครับ ที่พักเราจะพักกันคืนนี้ครับ นี่ครับที่พักเราหลังนี้ครับเบอร์สี่ครับ ราคา หลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืนนะครับ พร้อมอาหารเช้า
โอ้อันนี้ครับ ห้องนอน
ที่นี่ไม่มีอาหารเที่ยงและอาหารเย็นบริการนะครับ เราจะต้องออกไปกินข้างนอกกันครับ เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสองโมงกันครับ ก็ยังไม่รับทานข้าวเที่ยงเลยมาที่นี่ครับ ร้านอาหารตามสั่ง อยู่หน้าทางเข้าท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้างนะครับ และเราก็สั่ง อาหารตอนเย็นด้วยนะครับ ซึ่งนัดกันตอนห้าโมงเย็นไปรับครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นลานกว้างนะครับ ต่อไปจะทำเป็นแคมปิ้งครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับ เพราะว่ายังไม่มีห้องน้ำนะครับ ที่รีสอร์ทลมทะเลนะครับ ใกล้ท่าเรือเฟอร์รี่มากนะครับ ใครมาไม่ทันก็มาพักข้างแรมที่นี่ก่อนหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าถึงไปขึ้นเรือ ไปเกาะช้างกันครับ เพื่อนตุนไปรับอาหารที่สั่งไว้แล้วก็ไปซื้อน้ำแข็ง กับเครื่องดื่มมาครับ
สวัสดีครับ นี่คือ R P I A K Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่สามในการเที่ยวนะครับ ภาคตะวันออก วันแรกเราทวนนิดนึงเราอยู่ที่บุรีรัมย์วันที่สองอยู่ที่ตราดนะครับ ที่อำเภอคลองใหญ่ วันนี้มาที่ตราดเรามาที่นี่ครับบรรยากาศ
แล้วก็เปลี่ยนก็อยู่ที่ตราดเหมือนเดิมแต่เราเปลี่ยนสถานที่
พื้นที่นะครับก็คือโรมรีสอร์ทนะครับ
ลม ทะเลลมทะเลรีสอร์ท
โรมทะเลอ่าโรมทะเลรีสอร์ทนะครับ วันนี้เป็นอาหารเย็น ซึ่งประกอบด้วยง่ายๆครับ วันนี้เราทานผัดซีอิ๊วลูกชิ้นทอดนะครับ ต้มยำรวมทะเลยำทะเลแล้วก็ ผัดพริก หมูกรอบ
ทำไมมีอย่างนี้เพราะว่า อยู่นี้เขาเพราะว่าอยู่นี้เขาไม่ได้มีอาหาร
อ๋อระเบียบ อ๋อครับที่นี่ไม่มีร้านอาหารต้องสั่งนอกมาทานนะครับ
อืม
บรรยากาศดีมากครับ นี่ก็ประมาณ สิบเจ็ดสามสิบ ใกล้จะเวลาพระอาทิตย์ตกดิน
เป็น
นะครับ เราก็เริ่มถึงเวลาที่จะได้ฉันกัน
<laughs>
อ่าแล้วก็ตั้งวงกินดื่มนะครับ จะได้คุยกันอย่างสนุกสนาน
เราก็ยังปิด
อ๋อครับ
รีสอร์ทเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเหมาหาดไม่ใช่ครับมันมีแต่โขดหินครับแล้วบรรยากาศใหม่ใช่ไหมเลย
ครับว่า เออ เพราะว่าอาเปียกถูกรางวัล
ที่ตอน
สี่สิบ
สี่สิบ
ใช้ให้มันหมด
ให้มันหมด
วันนี้ก็มีอยู่ สองสามสี่ห้า ห้าหกหลัง แต่ว่ามีแขกมาเช่าหลังหนึ่ง เราก็ให้เขาเช่า
อ่า เอา
ไม่เป็นไรแต่เราก็ปิดหาดเหมือนเดิม
แล้วปิดหาด อย่าว่าหาดเลยเพราะว่ามีแต่โขดหิน
วันนี้บรรยากาศไม่หาดไม่ใช่แบบเป็นหาดทรายนะครับ
เราจะปิด
เป็นโขด นะครับ ก็อีกเวอร์ชันหนึ่งคนละบรรยากาศ
คนละแบบก็บรรยากาศหนึ่ง
ด้านหลังเราก็มองเห็นภูเขาชัดเจนแต่เมื่อวานนี้เราไม่มีภูเขาด้านหลังนี่
ทีนี้ภูเขาคืออะไร
โอ้เกาะช้างครับ
เกาะช้างเขาจะเห็นเลยที่เห็นก็เกาะช้างนะครับ โอ้เกาะสมชื่อใหญ่มากครับ อ่ะถึงเวลา
รับประทานอาหารครับ
การที่เราได้มาเที่ยวตราดนะครับ แล้วได้พักที่ บ้านพักติดทะเลโฮมสเตย์ คูซาย และที่นี่ครับลมทะเลรีสอร์ท อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด และทำให้รู้ว่า นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมาเที่ยวหรือพักที่นี่ ส่วนมาก จะมุ่งไปที่ เกาะลงเกาะกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดเกาะช้าง เกาะเสม็ดระยองเกาะล้านชลบุรีนะครับซึ่งสถานที่เที่ยวในภาคตะวันออกนะครับ มีเยอะแยะมากนะครับ ที่ไม่ลงเกาะนะครับ ซึ่งมีที่น่าเที่ยวน่าสนใจมากมายที่สวยงาม หรือเราจะมาท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศ หรือ ศึกษาประวัติศาสตร์ที่ภาคตะวันออกนี้มีหลายสถานที่ให้เราได้ท่องเที่ยวได้ชมได้ศึกษาเยอะแยะมากครับ มาเที่ยว กันเยอะๆนะครับ เที่ยวทะเลไม่ลงเกาะที่ภาคตะวันออก อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนเช้าน้ำทะเลขึ้นนะครับ มาชมบรรยากาศกันครับ ตอนเช้า
อันนี้พี่ติ๊ก
เป็นแบบไหนพี่ติ๊กข้างบนอ่ะ
พี่ติ๊กนะครับเจ้าของเจ้าของที่นี่นะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวพาไปดูสถานที่ครับเชิญครับ
เดี๋ยวไปโปรโมทช่วยเขาเป็น
โปรโมทช่วย
นี่เปียกถ้าเกิดเอ่อคนดูของเปียกอะที่เป็นพวก
อ่า
เอ่อพวกเมียอยู่ต่างประเทศอะไรต่างๆเวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยอะแนะนำให้เขามานี่
เออใช่ อันนี้บ้านเจ้าของอ่าเจ้าของห้องพัก บ้านพี่ชายของพี่ติ๊กครับ
โอ้สวยสวย
พี่เขาชอบปลูกต้นไม้สวยๆอยู่เอง
อืมอืมหนวดฤาษีสวยเลยเนี่ย
ขออนุญาตนะครับพี่ <laughs> ผมเป็นแขกคนที่พี่เขาแนะนำว่าเออตรงนี้พี่น้องมาดู นี่นะครับ Red Beach Resort บ้านฉัตรมงคลนะครับ ส่วนสวยนี่เจ้าของนะพี่
ที่นี่นะครับผมได้ชื่อเที่ยวทะเลไม่ลงเกาะ จากพี่สาวคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่สวยจัง
คนนี้จะเจ็ดสิบแล้ว
<laughs>
มาจากไหนกันล่ะคะเนี่ย
ผมมาจากอุดรกันครับ
มาจากกรุงเทพแต่ว่าโตด้วยกันที่อุดรพอเกษียณพอเกษียณปุ๊บก็พากันมาเที่ยวเลย ครับ
พอดีได้
ตรงตรงนี้เป็นสถานที่ว่าเอ่อ เหมือนเราให้ชุมชนเข้ามาทำกิจกรรมที่เราด้วยนะนะคะมันก็จะมีเป็นพวกฐานเรียนรู้
มา
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าเมื่อวานก็รับที่ไปเก้าสิบคนเหมือนกันมาจากเอ่อศรีสะเกษ
โอ้ ศรีสะเกษ
มาทำเรื่องขยะ อ่ามาดูมาดูเรื่องที่เขาที่เราทำเรื่องขยะ
อ๋อ เรื่องระบบขยะ
เอ่อก็
เพราะว่า
ฮัก
สิ่งที่เราทำแบบผู้คนเข้ามาก็จะเห็นเรื่องฝาขวดก่อนอื่นเลยละค่ะ
อ่าใช่
เก้าเก้าสิบคนคือพักที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าเขาไม่ได้พักค่ะ
โอ้
ไม่ได้พักเหมือนว่าพอเวลามา
มาดูมาดูงาน
เขาพักที่อื่น
ที่อื่นมาดูงาน
แล้วเขารู้เพราะว่ามันเป็นของหน่วยเทศบาลอบตพวกเนี้ยเขาก็จะเข้ามาดูงานแต่ว่ามันก็จะ
ครับ อ๋อ เกี่ยวเรื่อง
อันนั้นเขา
อาหารอ่าให้ให้ผู้สูงวัยเวลามาเที่ยวแล้วไม่ใช่ว่าลูกหลานทิ้งไปเที่ยวที่อื่นแล้วก็ผู้สูงวัยไม่มีกิจกรรม
เที่ยวเนี่ยไปแล้วไปเที่ยวทะเลแหวกอะไรกัน
อ่าอ่า
อ่าเขาก็เลยสร้างกิจกรรม
โอ้แสดงว่าตรงนี้คือ ห้องห้องอาหารได้ใช่ไหมครับเนี่ย
รับทานอาหารได้
รับทานอาหารได้เนี่ยตรงนี้
ห้องประชุม
ห้องประชุมด้วย
ข้างบนเป็นที่พัก
โอ้ ตอบโจทย์เลย
จุได้ หลายถ้าถ้าคน สิบอาจจะจุได้ยี่สิบคน
ครับ
แต่ถ้าแขกเข้าไปชุมอะได้เป็นร้อย
อืม อันนี้คือ อีกส่วนหนึ่งของ นี่นะ
อันนี้ของพี่สาวค่ะสุวรรณรัตน์นะคะ
สุวรรณรักษ์
อ่าพี่สาวของเขา
แสดงว่าโทรมาหาที่ไหนก็ได้ถ้าเต็มก็ ช่วยดูให้หน่อย
เคลียร์หมด
ช่วยดูให้หน่อย
เคลียร์ให้หมดได้เลย
ราคาเริ่มต้นจากแปดร้อยถึงพันสองใช่ไหมครับ
แล้วอันของพี่อ่ะอันนั้นคือก็หลากหลายราคา
ที่พัก อืม
ไอ้ฉัดทอง อันนั้นเราบอกไม่ได้เพราะว่าบางทีก็อาจทองอันนี้อาจ
อืม
จะมีพันสี่ อืม
เอางี้แปดร้อยแต่เริ่มต้นตั้งแปดร้อยถึงพันสี่ไม่เกินนี้ในเครือข่ายของของที่ของที่เนี่ยนะพี่น้องกันเนาะ
จ้ะ
โอ้ ได้ข้อมูลละมาก็ ไม่ต้อง
ดีมาคุยกันถ้าไม่ได้คุยกันคงไม่รู้จักกันนะ
ไม่ได้กังวลแล้วแต่นี้ถ้ามาทางนี้นะไม่ว่าจะไม่มีที่พักถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ทัวร์ลงใช่ไหม
ลงก็จะจอดไม่ลง
ครับ
เพราะว่าทัวร์สูงมากมันจะลงง่าย
เจ้าของ เจ้าของสถานที่พาชมสวนผักนะครับ
กระเบื้องแก้วแตกเราก็จะเก็บไว้ในนี้ก่อน อ๋อ มันก็ยังเห็นแล้ว แล้วพอเวลาเราจะทำนะ อันนี้เมื่อที่เราทำมาเร็วๆเนี้ยเราก็จะเอาพวกเนี้ยออกไปใช้ โดยไว้ไว้อยู่ด้านล่าง
เราก็ไม่กล้าเดินนะเปียกเนาะ
อืม
รู้งี้เดินเที่ยวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู
โทรโทรหา ตุนให้ขับรถวนมาข้างหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงไปแล้ว
อ่า มาดูมาดูกระทะกระทะของพ่อ
ลงใช่ไหม กระทะของพ่อ
หมากอะไรประมาณนั้นอ่ะอ่าเขาจะมีส่วนผสมตรงนั้น
อ่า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 ฮะ โอเค
เมื่อวานพอบอกว่าตรงเนี้ยหลายคนให้ความสนใจเขาก็ถามอ๋อเพราะว่า
อืม
อันบอกว่าอันเนี้ยยังลูกเล็กนะพอเวลารถรถมาดูงานที่เราเขาจะจอดด้านบน
มีความสุข ครับ
เราก็จะให้เดินลงผ่านบล็อก
อืม อ่า
นี่ครับ
ทางเดินฝังกบขยะ
และและอาคารตรงนั้นคืออะไรครับที่พักเหมือนกันห้องแถวอ๋อ
เป็นห้องแถวเป็นห้องแถวค่ะ บริเวณนี้จะเป็นที่ของคุณพ่อทั้งหมดเลย
โอ
อืม้โอ้โห
แล้วก็มาถึงลูก
นี่นะครับ
ภูมิใจ
ๆด้านหน้านะจะคือ
อันนี้สุวรรณลักษณ์รีสอร์ทก็ไปเครือข่ายกับ ลมลมทะเลรีสอร์ทนะครับ
ลม ลมทะเลนั้นน้อง
น้อง
แต่ก็ฉัดทองนะพี่ชาย
มีเรื่องกลับไปเล่าให้ กรมการท่องเที่ยวฟัง
แล้วก็ฉัตรทองนะครับ
ฉัดทองนั้นพี่ชายอ่ะ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะได้ที่เราจะเห็นว่าทำไมมี อ่ารังผึ้งชันโรงเพราะอันนี้คือต้นไม้เวลาเขาออกดอก
อืม ครับ
อันนี้ต้นกันเจ้านั่นหาดอกกำลังออกดอกสีเหลืองอ่ะเขาบอกว่า
อ๋อ
มันมันได้ดอกไม้ในบริเวณนี้ที่ไม่ไม่มียาฆ่าแมลง
โอ้มันมันมันไล่ไล่ยุงไล่อะไรไปใช่ไหม
มันความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเรามีถึงถึงจะเล็กน้อยแต่เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เรามีอะค่ะ
ครับ รักษาไว้ได้ดีมากนะครับ
ค่ะก่อนนั้นมันเป็นป่ายางนะคะ บริเวณนี้แล้วพอเวลาเราทำข้างในเราคิดว่าโอเคเราก็เอายางออก อาจารย์เขาก็จะเอาไอ้พวกต้นพยูงกันกาวประดู่อะไรพวกนี้เข้ามาใส่แทน
ครับ
ก็ทำให้วิสาหกิจเป็นที่รู้จัก
ครับ
อันนี้เวลาก็มาทำผ้า eco print นะ ตัวนี้จะเป็นตัวนึ่ง อ่าพอวางใบไม้เสร็จ แล้วก็ก็จะ wrap ด้วยเอ่อพลาสติกแล้วก็ม้วน
ครับ
แล้วก็จะเอามานึ่งในนี้ค่ะ
ครับ
อ่าใช้เวลาสองชั่วโมง ถ้าทำผ้ามัดย้อมเนี่ยมันต้องต้องใช้น้ำล้าง
ครับ โอ้มัดย้อม
ใช้น้ำล้าง แต่มัดย้อมเราก็จะไปล้างน้ำทะเล สีสีผ้ามันก็จะติดทนแต่นี้ใบไม้ไม่ต้องใช้นึ่ง
อืม
ก็ลดการใช้น้ำไปได้เยอะอะค่ะ
ครับ
ของเขาอาจารย์เขาก็จะเก็บอันเนี้ยมาโยนตามโคนต้นไม้ คนตราดไม่รู้จักสถานที่เรา แต่คนที่อื่นมาพักที่เรา แล้วเกิดไอเดียเอาไปทำเป็นผลงานของเขา เราบอกว่าแล้วก็จะโทรกลับมาเพราะโทรศัพท์สมัยนั้นมันไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน นู่นหาทุ่นอวน ที่ลอยน้ำอ่าอาจารย์ก็เอาเก็บขึ้นมาเขียนหน้าตาก่อนนั้น เราจะไปวางตามห้องพักเป็นที่เขี่ยบุหรี่
อืม
อ่าแล้วตอนนี้พอมารวมกันเวลาเด็กนักเรียนมาคุณครูพามาเด็กเล็กๆก็ชอบเลย เพราะว่ามัน แล้วแล้วโดยเฉพาะชาวต่างชาติ แล้วดีที่เขาเลี้ยงลูกเขาดีก็เกิดดองก็ดี
นี่แหละครับบุญกุศลที่พี่ทำเนี่ย
แต่พี่เป็นคนดูแลพ่อแม่พี่ไม่ได้ไปไหน พี่สาวเนี่ยเขาจะไป
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's